สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถคลาสสิกสุดหรูจากอังกฤษนั่นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ALVIS TE21 รถที่ขึ้นชื่อในเรื่องความประณีตสง่างามและเป็นหนึ่งในรถคลาสสิกที่หายากที่สุดรุ่นหนึ่ง ALVIS TE21 เปิดตัวในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยเป็นรุ่นต่อยอดจาก ที ยี่สิบ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นและสมรรถนะที่เหนือชั้นรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในยุคนั้นทั้งขับขี่ในเมืองและทางไกล ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าคู่ที่ออกแบบเป็นมุมเฉียงหรือที่เรียกว่าตาเฉียง Slant Eye ทำให้รถดูมีเอกลักษณ์และความล้ำสมัยในสมัยนั้นกระจังหน้าทรงตั้งตรงประดับโครเมียมเงางามเส้นสายตัวถังโค้งมนดูเรียบหรูและคลาสสิกอย่างแท้จริงล้อรถขนาดพอเหมาะช่วยเสริมให้รูปลักษณ์ของ ALVIS TE21 สมบูรณ์แบบทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งไม้แท้และหนังแท้ซึ่งแสดงถึงความพิถีพิถันในการผลิตพวงมาลัยไม้ทรงคลาสสิกให้สัมผัสที่อบอุ่นและย้อนยุคหน้าปัดแบบอนาล็อกแสดงข้อมูลครบถ้วนเบาะนั่งถูกดีไซน์ให้รองรับการขับขี่ที่สบายแม้ในระยะทางไกลเพิ่มความหรูหราด้วยรายละเอียดงานฝีมือที่ละเอียดอ่อนทุกส่วน ระบบช่วงล่างของรถถูกออกแบบเพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงพวงมาลัย power ช่วยให้ควบคุมง่ายแม้รถจะมีน้ำหนักมากแต่การขับขี่กลับรู้สึกคล่องตัวและระบบเบรกดิสสี่ล้อเพิ่มความปลอดภัยในทุกการหยุดรถ ALVIS TE21 เป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไปมันคือผลงานศิลปะที่สะท้อนความละเอียดอ่อนและความใส่ใจในทุกรายละเอียดของช่างฝีมืออังกฤษรถรุ่นนี้กลายเป็นที่นิยมในกลุ่มนักสะสมและผู้ที่หลงใหลรถคลาสสิกทั่วโลกด้วยจำนวนที่ผลิตอย่างจำกัดและความหายากที่เพิ่มมูลค่าในทุกปี แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษแต่ ALVIS TE21 ยังคงความสง่างามและเสน่ห์เฉพาะตัวที่หาไม่ได้ในรถสมัยใหม่เป็นรถที่บอกเล่าเรื่องราวยุคสมัยและความตั้งใจของผู้ผลิตได้อย่างชัดเจน สำหรับใครที่ชื่นชอบรถคลาสสิกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและงานฝีมือขั้นสูง ALVIS TE21 คือหนึ่งในรถที่ควรค่าแก่การเก็บสะสมและเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิววันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักและเข้าใจความพิเศษของ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ALVIS TE21 มากขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Zone เพื่อไม่พลาดรีวิวรถคลาสสิกและรถยนต์ดีๆในครั้งถัดไปแล้วพบกันใหม่ครับ